ต่อให้ท่านรักเขาขนาดไหน ถ้าหากว่าไม่ใช่ในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงกำหนดให้ท่านก็ไม่ได้หรอกครับ
พี่น้องถามครับอาจารย์เขาถามว่าบางครับผมเนี่ยเลิกกับแฟนเพราะอยากจะกลับใจเพื่อศาสนาแล้วอนาคตพวกเราเนี่ยจะได้เป็นเนื้อคู่กันไหม
อืม อินชาอัลลอฮ์ อ่านะครับผมเป็นกำลังใจให้กับท่านก่อนเลยนะครับ การที่ท่านเลิกกับแฟนเนี่ยต้องเด็ดเดี่ยวนะเด็ดขาดด้วยนะไม่ใช่เรื่องง่าย
อ่า เยี่ยมมากอืม
เออผมถือว่าเท่มาก
เท่มากเลย
นะครับ บางทีมันอาจจะเจ็บช้ำหน่อย แต่เชื่อไหมต่อให้ท่านรักเขาขนาดไหน ถ้าหากว่าไม่ใช่ในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงกำหนดให้ท่านก็ไม่ได้หรอกครับ แน่นอนสิ่งที่อัลลอฮ์ให้ท่านขอนั่นคือดุอาต่อพระองค์
อืม
หวังถ้าท่านอยากได้ ขอเขา ถ้าท่านเลิกกับแฟนก็คือคนเดิมเนี่ยคนนี้เลิกจากการเป็นแฟน แต่อยากจะแต่งงานกับเขาก็ไปขอเขา
อ่าครับ
ถ้าเขาไม่ใช่มุสลิมสอนให้เขารับอิสลาม
อืม
แต่ถ้าหากว่านั่นแหละเขาไม่ยอมมาแน่นอน ใครก็ตามที่ทิ้งสิ่งหนึ่งสิ่งใดเพื่ออัลลอฮ์ฟังให้ดีนะหะดีษนี้ใครก็ตามที่ทิ้งสิ่งหนึ่งสิ่งใดเพื่อพระองค์พระองค์อัลลอฮ์จะทรงทดแทนให้กับเขาในสิ่งที่ดีกว่า
ด้วยสิ่ง ในสิ่งที่ดีกว่า
ไม่ต้องกลัวนะ คนมีอีกหลายคนอาจจะเป็นของท่านก็ได้
อ่าใช่ใช่
อ่าดีกว่าเดิมด้วย
อืม
อินชาอัลลอฮ์
อินชาอัลลอฮ์